ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีก็ไม่มีก็กลับไปกันเท่านั้นแหละ แก้วมาเลยนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ผมขออนุญาตนะเนี่ยแม่นะดูมือนะ ดูเลยแม่ดูเลย อะไรเนี่ยเอาไฟฉายมา หลายโพด
คุณผู้ชมครับเนี่ยเป็นภาพตอนที่ตำรวจชุดสืบของจังหวัดมหาสารคามเนี่ยไปตรวจค้นคือตอนแรกแมนก็เก้ๆกังๆแบบดูท่าทางมีพิรุธซึ่งตอนนั้นเนี่ยแม่ของนายแมนก็อยู่แล้วตำรวจก็เลยบอกว่าคุณแม่ดูนะเป็นพยานด้วยนะไม่ได้ยัดยาและพอเปิดเบาะขึ้นมาปุ๊บที่ซุกอยู่เนี่ยยาบ้า
ให้แม่ดูเลย
20,000 เม็ด
โอ้โห
เพียบเลยคุณผู้ชมครับ
ลูกแม่นะเนี่ย
สุดท้ายนายแมนสารภาพบอกผมเป็นแค่ผู้ค้าผมไม่ใช่ผู้เสพเด็ก20มีตัง 150,000 ไปซื้อยาบ้าล็อตนี้มา
โอ้โห
ราคาต่อเม็ดนะคุณผู้ชมราคาส่งเนี่ย7.50
เท่าไหร่ฮะ
บาทแต่เอาไปขายในพื้นที่เอากำไรเม็ดหนึ่ง25 บาทถูกจับดำเนินคดีแล้ว 20,000 เม็ดเอาจริงโทษหนักมากนะ